ก็เลยอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รอดรอด
ะ
เลิศเลิศเลิศอันนี้คิวฮอตรีบหน่อยว่าเดี๋ยวน้องต้องไปทัวร์ต่อเออเอออ่ะแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
รอดเออ พอหนู ไปต่อโอเคค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำตาลทิพนารีนะคะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มรัชชานันท์ค่
เย้
อุ้ยน่า
ะ
โอ้ยเธอ
รัก
ยังไม่ทำอะไรเลยน่ารักแล้ว
ไม่ทำอะไรเลยน่ารักแล้ว
เพราะเธอสองคนสวย
เดี๋ยวมันออกเฟรมค่ะขยับเข้ามาค่ะ
เออ
จะบอกว่าเป็นคู่ที่ดิฉันแบบ
ยังไง
รักเขามาก
นี่
เขาเป็นคนที่น่ารัก
รักโด
ทุกคน
โอ้โหนี่ว่ารักพี่ชายพี่จะบอกรักพี่ชายอยู่เลย
รักพี่ชายจริงเขาเขาไม่เลยนะกับผู้หญิงนี่คือปล่อยเลย
ไม่เหรอ
แต่คู่นี้แบบ
นะทิ้ง พี่คนเดียวเลยนะ
ต้องนะ
เขาน่ารัก
เออ
ต้องนะฝากเนื้อ
เออ
เออ
ฝากตัวเอาฝากเนื้อฝากตัว
เท่านั้น จุดเริ่มต้นมันคือพี่ชายไง
เฮ้ย มีเรื่องผู้ชายเขาไม่เกี่ยว
ก็ยังโอเค โอเค
อ่ะ อ่ะแต่
พี่โต้นเนี่ยพี่โต้น
อ่
เออ
นกรดิฉันช
า
ค่ะ
อบพี่ชายก็เลยมาหาน้องสาวแล้วก็
เออ
เออ
เลยไปหาน้องฟิล์
เอ
โอเค
มจบเลย
อ
แต่วันนี้เรามีเกมมาให้
ยังไง
เกมอะไรคะ
เธอสองคนเล่นแบบสั้นๆเกมจริงหรือไม่ให้เธอสองคนสลับกันถามมีสิทธิ์ตอบหรือไม่ตอบถ้า
นะ คนละกี่ข้อ
คนละข้อพอเพราะเวลามันจำกัด
สองละกัน
เออ
โอเคไหมสองอ่ะสองก็สองอ่ะเผาเมาส์อะไรได้หมดแต่ถ้าคุณ
โอเค
เออ
ไม่อยากทำเราจะทำโทษให้คุณทำท่าน่ารักห้าวินาที
เออใครเริ่ม
โอเคไหมคะใครเริ่ม
น้ำตาลละกันเหมือนมีอะไรจะถามฟิล์มเยอะ
โอเค
ยังไงคะว่ามาน้ำตาล
เลย
จริงหรือไม่
อืมน่ากลัวนะเนี่ย
ที่น้องชอบเขินพี่
ว้ายเธอเสิร์ฟเลยเหรอชีเสิร์ฟชี
เออเออยังไงคะ
อยู่
เสิร์ฟเออจริง
ยังไงคะ
แล้ว
เปล่า
ก็จริง
ปลาลาปลาลา
วันวันไปละ
ฮอปเลยเหรอฮอปเลยเหรอ
ครบเลยวัน
พอ
ฮอปเลย
เหยิงละยังไงคะทำไมทำไมยัง
เวอร์
ยังไงคะเออ
เขินอยู่อีกลูก
ไม่รู้
พี่มอง
ไม่มัน
เออแต่เข้าใจเขานะเออเออเออ
มันเป็นความรู้สึกแบบที่มันเกิดมันเกิดขึ้นเองอะนะ
หนูชอบเล้าเขาเล้า
อืม
อ๋อใช่
เส้นโดนเส้นโดนเส้นชอบแกล้ง
เขารู้เขารู้ว่าเส้นเราอยู่ตรงไหนแล้วเขารู้ว่าเราจะทำยังไงให้เรารู้สึกแบบนี้แบบนี้อะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
แล้ว
ใช่
ฉันเนี่ย
เรารู้สึกไหมเวลาเขาเขินมานี่เรารู้สึกไหม
อืม
รู้สึก
รู้สึกยังไง
รู้สึกอะไร
ก็เขินกลับเหมือนกันบางทีบางทีเขาเขา
โอ้ย
เขาตอนแรกคิดว่าเขาแบบเฮ้ยเขาเล่นเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่เขาเขินจริงเกิน
อืม อืมอืม เออ
เราก็จะวิ่งเลยทั้งนั้น
อืม
ทำไมอะทำไมถึงเอาจริงๆเพราะอะไรแพ้สายตาเขาหรือว่าไงคะ
ดีจังเลย
อุ้ยมีเสียง
อันนี้ดี
อันนี้ดี
เขาแพ้ความบ้านๆของหนู
อื
แบบลุยแบบ
เด็กยุทธยา
ม
เท่ๆเท่
แต่เธอสองคนเวลาคุยกันก็แอบแบบแบบไม่ยอมสบกันจริงๆอ่ะ
ๆเขินไง
ใช่ไหม
อย่ามานี่เสิร์ฟเกิน
อันนี้อันนี้ชงเหรอชงเหรอ
ไม่ใช่ก็ดูก็เนี่ยเห็นไหมอ่ะเราคุยกันดิก็ไม่มอง
สวัสดีจ้า
เออเออแล้วเธอรีบหลบทำไมเธอ
ไอ้
โหนมันใจมันเหลวเป๋ว
แหละเกินเขา
อ๋อ
แล้ว
แล้วไปแล้วเออมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยอ่ะต่อไปถามบ้างอ่ะน้องพิม
มาละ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 อ่ะ น้องฟิล์มเหรอลูก
จริงหรือไม่
ค่ะ
ที่พี่
ค่ะ
ที่พี่ ชอบฟิล์ม
อุ้ยโธเป็นยังไงอ่ะทีเนี้ย
เร็วกว่าเร็วกว่านะ
ยังไง
ไม่
คำตอบ
คะ
ไม่ต้องตอบ
มันคืออะไร
เออ
ก็ได้
ทำท่าน่ารักดีกว่า
เอออ๋อไม่ตอบเหรอ
อุ้ย
ไม่ตอบ
ไอ้
มีแอบอันนี้เขาเรียกว่ากักนะคะ แถวบ้านเรียกกักนะคะ
เออ
ทำท่าน่ารักดีกว่า
ไม่อยากให้ น่ารักด้วยแล้วตอบด้วยได้ไหมล่ะ
อุ้ยไม่ยอมตอบว่ะไปคิดเอาเองแล้วกันเนาะไปคิดเอาเอง
ไม่ยอมตอบ อยาก
คิดเอาเอง
แล้วกัน
อยากให้ตอบก่อน
แม่อยากจิ้น
อยากรู้ อยากให้ตอบก่อน
แม่อยากจิ้นแม่อยากจิ้น
ให้ตอบก่อน
ไอชอบ
มันมีบางมันมีบางจังหวะไหมล่ะ
อืม
อันที่ชอบเลยนะชอบเวลาเขาหัวเราะ
เออ
อืมน่าลองหัวเราะสิลูกแบบ
เออ
<laughs>
หัวเราะ
เออเมื่อกี้แอบได้ยินว่ามีหลายเลเวลการหัวเราะ
มีอะไรไหม
เยอะ
หรอเขาหัวเราะอร่อยเหรอคะ
เดี๋ยวอัดไว้ให้ฟังเดี๋ยวแอบอัดไว้
โอเคได้อ่ะต่อไปอ่านน้องน้ำตาลลูก
เออ มีอะไรอีกไหมคะแบบอยากถามเขาอะไรเงี้ยแฉมีเรื่องแฉๆตลกๆไหม
จริงหรือไม่ที่น้องเป็นคนดื้อมาก
อุ้ย
เอาแล้ว
อืม
จริงหรือไม่ลูก
ไม่ปฏิเสธ
เฮ้ย
นี่แสดงว่า
ทำไมอ่ะ
เห็นไหม
ดื้อ
ดื้อ
ดื้อยังไงดื้อยังไง
ไม่เป็นแบบเป็นคนเป็นคนดื้อเงียบคือภายนอกทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นคนเรียบร้อยแต่
อืม
ค่ะ
จริงๆแบบไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียบร้อย
จริงไหม
จริง
จริง
อ่ะให้พี่น้ำตาลลองพูดว่าว่ายังไง
อืม
ดื้อดื้อคือแบบหนูไม่เคยมีน้องเพราะหนูเป็นน้องแล้วหนู
อืม อืม
อืม
มีเขาเข้ามาเนี่ย
อืม
หนูต้องยอมทุกอย่างอ่ะเพราะเขาใช้สิทธิ์ความเป็นน้องพี่ฟิล์มเป็นน้องพี่นะ
อืม เอา
คือทำอะไรดื้อหมดนึกออกปะ
ไม่แต่เราไม่ยอมก็ได้นะ
เออ เออเรายอมเขาทำไมอ่ะ
อ๋อ
ไม่พี่มีน้องปะล่ะ
ไม่มีไม่มีแต่เราไม่ยอมก็ได้ไงนี่ออกป้าแต่เรายอมมันก็น่ารักไง
เออ เออมันต้องมีอะไรเลยถึงยอมคนเรามันไม่จำเป็นต้องยอมใครทุกอย่าง
เออ อืม
คือด้วยบริบทมันต้องยอมโดยปริยายอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
เพราะว่า
ไม่ยอมก็ได้
เห็นไหมล่ะ
บางครั้งไม่ยอมก็งอน
อ่า
อืม
แค่ไม่กินข้าวที่แบบบอกว่าจะกินด้วยก็งอน
ยังไง
แต่ฟิล์มหุงมาไงฟิล์มเป็นคนหุง
อืม อ่ะ
แต่แต่หนูอิ่มแล้วไง
เอง
อ๋อก็ต้อง
ก็อยากให้พี่กินน่ะ
ก็เลยยัดเลย
เออ
เออ
พี่ก็เลยบอกว่าถ้าจะให้พี่กินอ่ะ
อยากให้พี่กิน
อืม
ก็ป้อนพี่ดิ
จะได้ป้อนไหม
ป้อนเกือบอ้วกอ่ะ
เพราะว่าหุงมาแล้ว
เอออ๋อทำกับข้าวเหรอทำกับข้าวกินเอง
หุงมาแล้ว หุงข้าวหุงข้าวราสเบอร์รี่มากิน
เขาไม่อยากแบบ food waste ไงไม่
อืมเป็นแบบครีม
ใช
อยากแบบให้เป็นขยะโลก
่
food waste เงี้ยก็เลยให้พี่กินไป
อ่าอ่ะน้องฟิล์มต่อลูก
น่ารัก อ่ะน้องฟิล์ม มีข้อไหมลูก
จริงหรือไม่
มีพร้อมเวอร์
จริงยัง
ยัง
นะ
พี่กำลังจะถามว่าที่พี่เคยเบื่อฟิล์ม
โอ้ย
อุ้ย
มี moment นี้ก็อุ้ยเศร้า
ฉันจะร้องไห้อ่ะทำไมทำอย่างนี้อะน้ำตา
ทำไมเธอเป็นแบบนี้ล่ะน้ำตา
น้ำตาฉันไม่คิดเลยว่าเธอเป็นคนอย่างนี้
อันนี้รายการ เจาะใจป่ะคะไม่เบื่อ
อ่า
เออ
พี่มานี่
เออเออ
ไม่เบื่อไม่
ไม่
ทำไม
เบื่อ
เบื่อเนาะ
ทำไมทำไมถึงคิดว่าเขาเบื่อลูก
เออ
ไม่ก็แบบเขาแบบชอบแบบเห็นแบบชอบพูดแบบเขาเรียกว่าอะไรว่าเหมือนว่า
อืม
จะร้องไห้ละ
ฟิล์มฟิล์มฟิล์มดูเป็นน้องแบบดูได้ทุกอย่างแต่อะไรอย่างเงี้ยแบบเออ
อืม
อ๋อจะเบื่อได้ไง
กลัว เออ
อืม
แบบ
เคยบอกไปแล้วว่าถ้าแบบถ้าถ้าเบื่อหรือถ้าไม่ไม่ไม่รักอะไรเงี้ยก็จะแบบไม่คุยไปเลยอะไรเงี้ยจะไม่ฝืนความรู้สึกตัวเอง
จะร้องไห้ละ
เออ
อืม
เศร้าจังเลย
อ่ะฟิล์มก็จะบอกว่า
ละคร
ฟิล์มก็เป็นแบบนี้แค่กับพี่แค่คนเดียว
อืมมันจะมีคนพิเศษของเธอ
ไม่ต้องมีอ่ะไปไม่ต้องมีอะไรแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันไปละ ฉันไป ละ
เออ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 
คลินิกใกล้บ้านฉันมีไหมเออ
เออ เอาจริงนะ
ฉันไปละ
ที่อยู่ตรงเนี้ยฟันมันเริ่มออกมานอกปากเยอะละ
ไม่แต่ที่ถ้าจะไม่เบื่อต้องไปดู
เออ
fan con ไง
อ่
ใช
เออ
า
่
จริงหรือไม่คะ
ถูก จริง
คุณทั้งสองคนกำลังมีมีแฟนมี
อ๋อ fan meeting ฉันพูด
fan
อ่า
ผิดขอโทษ
meeting
เออ
ด้วย
ไม่เป็นไรอย่าคิดว่ามันเป็น fan meet fan con อะไรให้มา
เออ
ค่ะ
ร่วมเป็นสักขีพยาน
เฮ้ย
รักเหรอคะหรืออะไร
เธอจะแต่งงานกันเลยนี้เหรอ
wedding เหรอ
มันเป็น feel นั้น
เราบอกมาเลยว่าทั้งสองคนจะได้เตรียมชุดให้เขาตีม
ได้ไม่ติดสมรสเท่าเทียมมาแล้วเราไม่เราไม่ติดอยู่แล้วเราจะมี
หรอ เอาละโต เธอใส่สูทนะ
ฉันเป็นชายเหรอ
เออ
ผู้ชายผมยาวได้เป็นงาน
นะเธอใส่สูทนะโอเคโอเคเดี๋ยวจะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้เองเออ
ใจจอย โอเค
อ่ะ
ชื่อเต็มๆงานว่าอะไรลูก
โอเค น้ำตาลฟิล์ม Princess Tale Fan Meeting นะคะจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ แปดมีนาคมนี้ค่ะสมมติว่าถ้าใครซื้อบัตรไม่ทันนะคะไม่เป็นไรค่ะเรามีให้ชมผ่าน
อืม อืม
live streaming ได้สำหรับน้ำตาลนะความ
อืม อืม
อืม
พิเศษทุกคนนะได้เห็นน้ำตาลแบบหลากหลายแล้วแหละเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าน้ำตาลเป็นคนแบบชอบทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยความพิเศษอันนี้พูดจริงขายเลยว่าความพิเศษจะอยู่ที่ฟิล์มเพราะว่าทุกคนก็จะเห็นว่าน้องฟิล์มน่ารักเนี่ยแต่ยังมีอีกหลายมุมมากที่ทุกคนยังไม่รู้จักน้องฟิล์มซึ่งเขาจะทำให้งานวันนั้นพิเศษมากๆ
อืม อืม ก็คือน้องฟิล์มจะโหนสลิงลงมาเลยปึ๊บ
หมุนสลีแล้วหมุนขึ้นมาลงฮอมาเลย
เป็น stunt ไงสตันแมนแล้วว่า
ใช่ เปิดด้วยโหนสลิงพออีกซีนหนึ่งขี่รถใหญ่
บุก บุกป่าใช่
บุกป่าขี่
นั่งหอบแบบโหนตัวตัวสไลด์ตัวลงมา
เออ เธอดูอะไรกัน
จะพูดว่าอะไรนะครับเป็นคู่หวานๆแบบนั้นจะมีโหมดแบบเซ็กซี่เร่าร้อนอย่างนี้
เออ เออนี
โอ้ยหร่อแสดงว่าเธอซ้อมแล้ว ขายเหรอ โอเคแสดงว่าซ้อมแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ซ้อมเป็นไงบ้างครับ
เออ เออ
น้ำหันมา
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ซ้อมไงบ้าง
หันแบบช้อนแบบฮะ ก็ถือว่าสนุกดีค่ะ
ก็คือเตรียมตัว
เออดู
สนุกก็
แล้วคุยคอนเซ็ปต์กันหรือยัง
คุยเราเวอร์
อุ้ยเป็นยังไง
เออ
ก็เจ้าหญิงแหละ
เออ
แล้วมีความเป็นเจ้าหญิงแต่ก็เป็นเจ้าหญิงที่แบบหลากหลาย
อืม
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 ก็มีแบบลูกเล่น
อืม
feel feel
อืม อืม
สวยเซ็กซี่
ฟิน เอาแฟนๆจะได้ฟินไหม ทุกคนต้องแบบ
ฟินอยู่แล้ว
มา
อันนี้เป็นอะไรคุณแม่เป็นฮอปเป็นแบบเหยินๆโอเค
ฮอป เออมีไหมมีไหม
ชีเสิร์ฟไหมชีจะเสิร์ฟไหม
ที่ที่จะเสิร์ฟไหม
ที่เสิร์ฟมาเออ
ไม่ได้เรียกว่าเสริมมันเป็นทำตามธรรมชาติ
อืมมันงานเรียว
อืม
ชอบพูดอะไรเงี้ยแล้วใจมันจะเหมือนแบบตั้งรับไม่ทันนะว่าจะพูดอะไรขึ้นมาเนี่ย
ก็มันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
ๆ
หรอปะ
ไม่
เออ
เออฉันเห็นคู่เธอสองคนแล้วฉันแบบหัวใจเต้น
จริง
มันมีความน่ารักมันมีความเป็นเรียวเป็นเออมีความซึ่ง
เออเธอสองคนมัน
อะ
กัน
น่ารัก
แต่ว่าช่วงหลังคิดว่าชีน่าจะแบบ มันไม่ใช่การเสิร์ฟแบบนั้นแต่มันคือธรรมชาติของเราสองคนที่แบบณวัน
อืม
เออ
นี้นะหนูรู้สึกว่าเรายิ่งเหมือน comfortable ต่อกันมากขึ้นระหว่างแบบระหว่างก่อนทำงานอะไรเงี้ยเราฟังดิ
อืม เอาฟังค่ะฟังค่ะ
ฟังอยู่
เหม็นมือไง
เอาก้มมองกล้องมองเห็นมองไม่ฟังแล้ว
ละเล่นละเล่น
อืม
เออ
โอ้โหฟังเกินอันนี้
เออ
ก็รู้สึกว่าแบบอยู่ระหว่างแบบก่อนทำงานอะไรเงี้ยเราก็เล่น
อืม
อืม
ก็ คือตัวติดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันทำให้การทำงานอะไรเงี้ยมันมันก็มีเสน่ห์บางอย่างออกมาเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม เธอแอบถามอีกหนึ่งข้อหลังจากนี้จะได้เห็นผลงานคู่ของเธอ ให้แฟนได้ฟินอีกไหม
แฟด
แค่คืออะไรมีเยอะมากมายอย่างเงี้ยหรอ
แฟด
ซีรีส์เดือนละเรื่องนะคะ
เออ
อาทิตย์ค่ะ
โอ้ย
เป็นละครคุณธรรมของน้ำตาลฟิล์ม
โอเค
แนวตั้งเลยนะคะไม่ใช่แนวนอน
ไม่แต่ขอเอาพี่มาเล่นด้วยได้ไหม
เฮ้ยจะบ้าเหรอ
โอ้ยได้ดิฉันเล่นเป็นอะไร
เป็นเอ่อ
มันกระไดอยู่
คน คนที่เนี่ยเป็นโรคเอวเคล็ดอะ
โอ้ยต้องเลื้อยเหรอ
ต้องเลื่อย
โอเค
เดินเข้ามา
แล้ว อันนั้นเล่นเป็นอะไร
ก็เป็นคนที่ติดโรคเอวเคล็ดอีกทีหนึ่งเพราะว่าโดนตัวกัน
อ๋อก็ต้องอ่าต้องเลื้อยกัน
นะ
ลองเอลเคซีลองเลื้อยซี
เดี๋ยวนะ อย่าส่งมาแบบนี้ดิ
อ่าลองลองเอลเคซี
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
เออ เดี๋ยวเราจะให้น้องฝากงานแฟนมีตเป็นภาษาท้องถิ่นของน้องๆนะเจ้าโดยเริ่มที่น้อง ฟิล์มเป็นคนเหนือคุณแม่ เราอู้เป็นภาษาเหนือเพื่อแฟนๆนะเจ้า
เจ้าถ้าอู้ไปแรดก็ จะมาแจวน้องเนอะ
เออ
เออ แจว
เจ้าก็ฝากตัว
แจวจะจะ
แฟนมีตติ้งครั้งแรกของน้องนะเจ้า
เอ้ย
อืมนะคะสุดไปเลยเป็นภาษาว่า
จะว่าเขาพูดอย่างนี้ปะ
นี่อีเลยเจ้า
สาวสาว
อู้อู้อีกัน
อู้อย่างอีเลย
สาวสาวเหนือสาวสาวเหนือ
โอเค
สาวเหนือ
สาวเหนือ
ทำไมเป็นคนที่ไหนเลย
แบบ เป็นคนอีสาน
ลองว่าวอีสาน
คือแบบหวานเลยเนี่ย
เออ
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อก็มามามาดูคอนเสิร์ตด้วยกันนะเจ้าเอ้ย
เอ้ย
อ๋อ เหรอ
ย้ายบ้านย้ายบ้านมาเหนือมาอยู่ใกล้กันมาใกล้
ย้ายบ้านแล้วเออ
อยู่ใกล้กัน
กันเออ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 
มาดูคอนเสิร์ตด้วยกันเด้อ
เออ
ก็ก็คิดว่าม่วนม่วนหลายแล้วนะก็เจอกันเด้อพี่น้อง
อืม
เออ
น่ารัก
ก็เดี๋ยวเราไปติดตามความสนุกเนาะในแฟนมีตของน้องๆทั้งสองคน
ค่ะไปไหมไปไหม
อืม โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวฉันกรี๊ดอยู่หลังฮอเลย
โอเค รู้เรื่อง
ที่อยู่หลังหอเขาจะได้ยินได้ยังไง
เอามาด้วยกัน มาด้วยกันก็หลังฮอให้แฟนได้นั่งข้างหน้าไงชมไปเรายืนอยู่หลังฮอ
อ๋อ โอเค
โอเค
เลิศ
เราจะได้เห็นฉันสองคนแน่นอน
ได้ ได้
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
นะคะ
มากๆเลยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ